FC ของเรานะครับผมโอ้โหมากันยามค่ำคืนเลย น้องวิ่งนี่สดมากเลยนะครับเนี่ย มาคนเดียวนั่ง Taxi มานะครับแล้วก็บอกว่าหนูยังขับไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าชอบเนี่ยพี่ไปส่งให้หนูได้ไหมไม่มีปัญหาครับพีพีจัดให้ครับผม ถ้าน้องชอบพูดเดี๋ยวพี่ใส่สไลด์เลยนะครับใส่สไลด์ส่งกันเลยนะครับแล้วก็กลับพร้อมรถสไลด์พี่เลย นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาลองดูขอให้ซื้ออย่างเดียวครับพีพีจัดให้ เดี๋ยวมาดูครับผม มาพีพีลูกค้าครับผมต้องได้ลองรถครับผม แหม มันช่างงดงามแจ่มจรัสเจิดจ้าจุกจิกวุงวิง เรียบร้อยไหม
โอเคพี่
โอ้โหได้อยู่นะ ไปทำสัญญา เดี๋ยวพี่จะเรียกรถให้เลยบริการทุกระดับประทับใจนี่ไปถึงไหนนะองค์พระเหรอ
ไปไม่ถึงพี่
ถึงไหนฮะ
ศาลายา
อ๋อยังไม่ถึงนครปฐมเลยนี่อ๋อก็ไม่ไกลเดี๋ยวจัดให้ไปเชิญ
ศาลายามหานคร ยังไม่ถึง
เสียงอะไรดินี่นิว โอ้โหเครื่องเสียงด้วย แม่ เยี่ยม พี่ไปส่งให้หนูหน่อยแล้วกันถ้าหนูซื้อพี่ไปส่งไหม ไม่ส่งได้ไงครับผมนี่ฮะนั่งรถสไลด์ไปเลย แน่นอนไปละ โอ้โหบริการทุกระดับประทับใจครับน้องนิว
กี่โมงก็ขาย
สุดยอด
ขอให้รีบเข้ามาซื้อ
เยี่ยม นี่ครับโอ้โหพีพีรถคาเรานะครับ ก็ยังมีรถเรื่อยๆมากมายนะฮะ โอ้โหวันนี้รถเข้าเยอะมาก ตั้งแต่หน้าร้านนะฮะโอ้โหนี่ครับ ชวบ ทะลุไปถึงด้านหลังนู่นเลยนะครับเนี่ยยังทำไม่ทันเลยช่วงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห ล็อกแน่นหนานะครับผมพีพีออโต้จัดให้ครับผม นะเวลาไหนก็ส่งครับ ขอให้ซื้ออย่างเดียวฮะ นี่ดีกว่าครับผม ลูกค้าที่น่ารักของเรา นั่งอยู่บนแล้ว2 นิ้วหน่อย เยี่ยม ขอบคุณมากๆนะครับเจ้าเรื่องมีความสุขนะฮะ โอ้โห มาพีพีโลคาครับผม บรรยากาศนะครับ นี่ครับผม เรามีรถเลือกมากมายนะฮะ ข้างหลังนู้นเลยนะฮะโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับผมนินิว ของเรา สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แน่นอนจริงๆเลยอ่ะ ชอบน้องเขามากเลยอะนิว ผู้หญิงคนเดียวนั่ง Taxi มาด้วย
Taxi มา
ชอบปุ๊บจิ้มปุ๊บ
กลับบ้าน
หนูขับไม่ถนัดนะพี่ พี่ไปส่งหนูได้ไหม ถ้าส่งหนูได้เดี๋ยวหนูซื้อกลับบ้านเลย ไม่มีปัญหาครับพี่บีจัดให้ครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราออกหมดไม่มีปัญหาครับ นะครับแค่มาซื้อเราก็ขอบคุณแล้วฮะนะครับที่ติดตามกันมานะครับน้องนิว บรรยากาศดีๆครับน้องนิว เรียบร้อยครับ มาบีบีแล้วครับผมต้องได้รถสวยครับน้องนิวใช้รถมีความสุขครับขอบคุณมากๆครับ อ้าวทำหนังทำไมอ่ะไม่พูดเลยสักหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ